ยิงครับ
เมืองใหม่ครับ
ตรงตัวผู้รักษาประตูไม่เข้า ยิงครับยิง ไม่เข้าครับโอ้โห ตรงตัวครับเซฟได้เซฟได้
เหนียวเช่นกันครับ
ยิงครับโอ้โห ตรงตัวครับตรงตัว
ตรงเลยครับไม่
ยิงครับ เซฟไม่ได้ครับเซฟ ยิง ครับขึ้นนำนะครับเมืองใหม่วิทยา
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ครับ
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คนนี้
ตีไข่แตกแล้วมือใหม่
จะต้องยิงเพื่อตีเสมอครับหมาย อึกแล้วก็เข้า ว้า ยิงท้ายถึง ลอด
คนที่สี่ครับ
ลอดเข้าไปตุงตาข่ายครับขึ้นนำเป็น
สองศูนย์ครับ
สองประตูต่อศูนย์ครับ อุสา ดาวังป่า
จากเมืองใหม่
ยิงลูกนี้ เข้าเหมือนกันครับตีเสมอได้แล้วครับ
ดีต่อหนึ่งครับ ยังครับยังครับ
โอ้ยังยัง
ยังอยู่ครับ
โอ้โหยังยังยัง
ต่อสองครับ
ขออภัย
หนึ่งต่อสองครับสองต่อหนึ่งครับ
ขออภัยมณีศรีสุวรรณสิงห์สมุทรสดใสว่ายิงเข้าหรือเปล่า เข้าไปแล้วครับโอ้โห เมืองใหม่วิทยา เป็นอันว่าเมืองใหม่วิทยา
สามต่อหนึ่ง
ชนะดวลจุดโทษนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับ